สวัสดีครับ เครื่องตัวนี้ ล่อติด อ่าล่อนะล่อติด อ่า เดี๋ยวให้ดู แป๊บนึง หมดน้ำมันแล้วก็ไม่ติด เรามาดูสาเหตุกันนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไร ถอด มีเสียงร้อยสิบแปดสิบ โดนที่น้ำมันสายรวมกันคุยกันนะโอเคตรงนั้น
มันใส่ปัญหาอะไรอยู่แล้ว ดับบัดดับซื่อๆมันว่ามันว่าบ่มีแห้งแน่ มันดับไปซื่อๆนี่
ดับซื่อเดี๋ยวเบิ่งสาเหตุที่สามดับซื่อเดี๋ยวบอกจุดสำคัญหลักมันเลย
มันว่าบ่มีแห้งแห้งดีอยู่
เสื้อมันบ่ได้เบิด
มันหันดับไปซื่อนี่
เนี่ย ยังแน่นอยู่
เสียสิเบิดเสียเฮาเออกันเคียงเฮาใช้ตลอดก็ถึงสิว่าเสียเบิดอยู่
นี่แหละจุดสำคัญ
อันนี้เคียงบ่ได้ใช้ก็สิว่านะ ซื้อบ่ได้ซื้อ
นี่มาเบิ่งใกล้ๆนี่ นี่ใส่น้ำมัน นี่ใส่น้ำมันขาดให้หมดนะ นี่มันขาดให้หมดเดี๋ยวจะดึงมาให้เบิ่ง เดี๋ยวเอาก็ได้
มันสิดับเองเด้ก็สิว่านี่ครับอยู่ ตันบ่ว่า แล่นเข้ามาหาโต บ่เห็น
ขาด
ไม่ทับทางก็สิเสียกว่าเบิ่งให้เฮานี่นะว่า
ใส่นี่แหละ นี่แหละครับคือสาเหตุที่
เครื่องบ่ติด
เครื่อง ล้อติดนะครับ อ่าแต่เบิดน้ำมันล้อแล้วบ่ติดนะครับ จูนเมื่อจูนนะครับ นี่คือสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่เรามองข้ามบ่ได้คือสายมันขาด มันก็เลยขึ้นน้ำมันบ่ขึ้นไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ